สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ ถ้าต้องเลือกระหว่าง Section หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะคะ เอาเป็นตัวไหนดีระหว่าง Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ จัดเทียบให้ดูเลย นี่ จะเห็นว่าหน้าตาของเขานะคะ ดูจากดีไซน์ก่อน ในส่วนของดีไซน์หน้าตาจะเป็นคนละสไตล์นะคะ อย่างคลิกเนี่ยกลิ่นอายของเขาก็จะเป็นสไตล์รถออโต้สปอร์ต แต่ถ้าเป็นตัว Lead หนึ่งสองห้า ของเขาก็จะเป็นรถสไตล์ออโต้พรีเมียมให้ feeling แล้วก็สไตล์ที่มีความแตกต่างกัน อ่ะ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกอันนี้ก็สวยใครสวยมันเนาะว่ากันไม่ได้ ในเรื่องของดีไซน์ชุดไฟด้วยความแตกต่างของรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ย ในส่วนของดีไซน์ไฟก็จะต่างกัน ไฟหน้าของตัว Lead นะคะ ของเขาก็จะเป็น ไฟทรงมงกุฎนะคะนี่ตรงนี้ให้เห็นใกล้ๆ อยู่ ด้านบนเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ Daytime Running Light นะคะ นี่จะอยู่ตรงขอบฝั่งนี้ลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะนี่สองข้าง เป็นแบบ หลอดไส้นะคะ ส่วนคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สไตล์ไฟของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะ อยู่ทางด้านล่าง แล้วก็ชุด ไฟเลี้ยวนะคะ ก็รวมถึงไฟ Daytime Running Light นะคะ ก็จะอยู่ขยับขึ้นมา ก็จะดูแบบดูดุเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบดุดุนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยว อันนี้มาเหนือกว่านิดนึง ให้ในส่วนของ แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวเลยค่ะ ด้วยชุดไฟของตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ของเขาอยู่ตรงนี้ทำให้ตรงส่วน ที่เป็นด้านบนจะมีในส่วนของบางไม้ตรงนี้แค่นั้นเอง ก็จะดูเน้นความปราดเปรียวกว่าค่ะ แล้วก็สิ่งที่ให้มาในตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ parking brake หรือตัวที่ เรียกว่าเบรกมือนั่นเองนะคะ เวลาเราจอดในที่ลาดชันก็สามารถแบบล็อกตรงนี้ไว้ได้เพื่อไม่ให้รถไหล ในส่วนของตัว Lead จะไม่มี ระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกของตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เป็นแบบ ดิสเบรกหน้ามาพร้อมกับ คาลิเปอร์นะคะของนิชชินให้มาหนึ่ง pot แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นระบบดิสเบรกหน้าแต่ว่าให้ combine brake มานะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายแรงเบรกสร้างสมดุลระหว่างล้อหน้าและล้อหลังค่ะ แล้วก็ในส่วนของขนาดยาง ยางเป็นยางของ V Rubber ไซส์ยางอยู่ที่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นะคะ ในส่วนของตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้านแม็กก็จะเป็นก้านแม็กสีดำนะคะ ก็จะดูดุเข้ากับตัวรถ อ่ะ เดี๋ยวข้ามมาดูในส่วนของ Lead กันค่ะ Lead หนึ่งสองห้า นะคะ ตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกหน้ามาพร้อมกับระบบเบรกแบบ combine brake เช่นเดียวกัน ให้ปั๊มเบรกของ Nissin เหมือนกัน หนึ่ง pot ในส่วนของยางตัวนี้จะเป็น ไอ อาร์ ซี นะคะ จะเป็นคนละรุ่นกับของคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ขนาดยางก็จะมีขนาดที่ต่างกัน อันนี้ขนาดยางจะอยู่ที่ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูแบบภาพกว้างๆนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้จะเห็นเลยว่าในส่วนของยาง Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเขาจะลักษณะป้อมๆ หน้ายางใหญ่ๆกว่านะคะ ก็จะดูอ้วนกว่า แล้วก็มาพร้อมกับก้านแม็กสี สีบรอนซ์หรือสีเงินนั่นเอง ส่วนของคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเขาก็จะดูเรียวๆนะคะ รัศมีวงล้อก็จะใหญ่กว่าอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว ส่วนตัว Lead อยู่ที่ สิบสอง นิ้วเท่านั้นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการสะเทือนนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันก็คือเป็นแบบ telescopic ทั้งคู่เลย ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ unit swing แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยด้านหลังกันอีกทีนึง ไหนๆก็อยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงสเปคโดยรวมของรถทั้งสองคันก่อนละกันนะคะ ด้วยบล็อกเครื่องยนต์เป็น อี เอส พี เหมือนกันทั้งคู่นะคะ บล็อกเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จุด มันจะต่างกันที่จุดนะคะ อย่างตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของคลิกเนี่ย ตัวบล็อกเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปดแปด ซีซี ค่ะ ส่วนของ Lead อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ซีซี ต่างกันนิดหน่อยนะคะ ความกว้างของกระบอกสูบคูณระยะชักตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า คูณ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ส่วนความกว้างของกระบอกสูบคูณระยะชักของตัวคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย จะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ คูณ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ จะเห็นว่าตัวคลิกนะคะ ความเป็นออโต้สปอร์ตเนาะของเขาก็จะมีกระบอกสูบนะคะ ที่แบบสั้นกว่าแล้วก็ชักยาวกว่านั่นเองค่ะ ในส่วน dimension ตัวรถ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความกว้างตัวรถเนี่ย Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ส่วนตัวคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ต่างกันแค่มิลเดียวนะคะ ในเรื่องของความยาวของตัวรถนะคะ ตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ส่วนตัวคลิกอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวหามุมให้ดูก่อนนะคะ ว่าแบบความยาวตัวรถเนี่ยของตัวคลิกจะยาวกว่านะคะ ก็จะดูมีความปราดเปรียวมากกว่าเนาะ อันนี้ก็คือในส่วนที่เป็นความยาวของตัวรถ ส่วนความสูงของรถนะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่ แต่ว่าในส่วนของตัวคลิกนะคะ จะสูงน้อยกว่า ตัวคลิกสูงอยู่ที่ พันกับหกสิบสี่ มิลค่ะ ส่วน Lead นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ ก็ Lead ก็จะให้อ่า dimension ที่ดูสูงกว่าแล้วก็กว้างกว่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวขยับเปลี่ยนมุมนะคะ เผื่อจะได้เห็นแบบจะพูดในเรื่องของความสูงของ ground clearance แล้วก็ในเรื่องของความสูงเบาะนะคะอ่ะมุมนี้ดีกว่านะคะะมุมนี้ก็ Forza เด่นกว่าอีก ในส่วนของความสูงของเบาะของรถทั้งสองคัน ของ Lead นะคะ ความสูงของเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรค่ะ ส่วนตัวคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ความสูงของเบาะจะสูงกว่าอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้ามิลลิเมตรค่ะ ดังนั้นใครที่แบบว่าสรีระตัวเล็กหน่อย แนะนำว่าขับ Lead จะขับสบายกว่านะคะ เพราะว่าการควบคุมรถรวมถึงแบบในส่วนของเท้าเราอะค่ะ จะสัมผัสพื้นแบบเต็มเท้าได้มากกว่าคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง แต่ถ้าใครอยากได้ feeling รถ automatic แบบสายสปอร์ต ก็ต้องเป็นคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะส่วนความสูงของท้องเครื่องนะคะนี่ระหว่างสองคันนี้ ความสูงของท้องเครื่องจากท้องเครื่องถึงพื้นนะคะ ของตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรค่ะ ส่วนตัวคลิกนะคะ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรค่ะ จะเห็นว่าในเรื่องของความสูงท้องเครื่องเนาะการขับผ่านพวกแบบสิ่งกีดขวางสภาพถนนที่ไม่เรียบหรือว่าลูกระนาดเนี่ย เอาจริงๆ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทำได้ดีกว่า เพราะว่ามีท้องเครื่องที่สูงจากพื้นที่มากกว่านั่นเองค่ะ ในส่วนของน้ำหนักตัวรถนะคะสองคันนี้น้ำหนักใกล้เคียงกันมากๆเลย ของตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ ส่วนคลิก คลิกถ้าตัวล้อแม็กตัวท็อปตัวนี้นะคะ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลกรัมค่ะ คลิกมีสองรุ่นนะคะ เป็นรุ่นที่เป็นล้อซี่ลวด แล้วก็รุ่นที่เป็นล้อแม็ก แต่ที่จอดเทียบกันเนี่ยเป็นแม็กทั้งคู่นะคะ ตัวที่เป็นล้อซี่ลวดของอ่าคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมค่ะ ก็จะเบากว่ากันนิดหน่อยนะคะ เอาจริงๆในเรื่องของน้ำหนัก สองรุ่นนี้แทบจะเวลาขับแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างนะคะ เพราะว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆเลย ในส่วนของแรงม้านะคะ ทั้งสองคันเนี่ยใกล้เคียงกันเลย อยู่ที่ สิบเอ็ด ตัวนะคะ ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ในส่วนของแรงบิดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดเจ็ด สิบจุดแปด นิวตันเมตรที่ ห้าพัน รอบต่อนาทีค่ะ ก็บล็อกเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะคะ ก็เลยได้ในส่วนของแรงม้ากับแรงบิดที่ใกล้เคียงกันมากๆค่ะ ในส่วนของ top speed นะคะ เผื่อใครอยากรู้ อันนี้ก็ไปดูจากรีวิวของช่องอื่นมาค่ะ top speed ของทั้งสองตัวนะคะ เท่าที่ไปเห็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่การขับขี่ของแต่ละท่านด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะไม่ถึง หรือบางท่านก็อาจจะรีดออกมาได้มากกว่านี้ค่ะ ไหลขึ้นมาต่อในส่วนของอะไรดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูในส่วนของแบบส่วนหน้าแล้วกันเนาะ ในส่วนหน้านะคะของตัว Lead หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า เขาจะมีในส่วนของ เอ ซี socket นะคะ หรือว่าแบบเป็นที่ชาร์จแบตของสามารถต่อพ่วงที่ชาร์จแบตมือถือได้นะคะ ชาร์จแบตได้ในขณะขับขี่ ของตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ให้เป็น Type A มานะคะ ส่วนตัวคลิกนี่เห็นจากไกลๆ จะเห็นว่าตรงคอนโซลหน้าจะไม่มีช่องเสียบแบตให้นะคะ แต่ว่าให้คอนโซลหน้าสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็มีที่แขวนสัมภาระด้านหน้าด้วยเช่นกัน รับน้ำหนักน่าจะพอๆกันนะคะ อยู่ที่ หก กิโลค่ะ ของ Lead ก็จะดูไฮโซกว่าหน่อยนะคะ เพราะว่าสามารถพับเก็บได้นี่ตรงนี้นี่แยกแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ก็ได้ ไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้ ดีไซน์ functional กว่านะคะนี่พับเก็บแบบนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ สามารถแบบปิดได้มีที่ปิดนะคะ ส่วนตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะไม่มีที่ปิดให้ ในส่วนของประกับแฮนด์นะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกสัญญาณไฟ แตร แล้วก็ไฟเลี้ยว อันนี้ของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของอ่าปุ่ม Start นี่ปุ่ม Start แล้วก็ตัว Idling Stop ส่วนหน้าจอแสดงผลของตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเป็นทั้งในส่วนของ Analog แล้วก็ตัวดิจิตอลแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวข้ามไปดูคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันค่ะ อันนี้ของคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ในส่วนของประกับแฮนด์ก็เหมือนกันเป็นในส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นควบคุมสัญญาณไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแล้วก็แตรค่ะ ส่วนของประกับแฮนด์ฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Start แล้วก็ Idling Stop เหมือนกัน แต่ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ของตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้จะเป็นแบบ Full Digital นะคะ ก็คือแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล จะไม่ได้แบบมีอนาล็อกเหมือนกับตัว Lead นะคะ ก็จะดูไฮโซกว่านั่นเอง อ่ะถัดลงมาในส่วนของระบบสตาร์ทนะคะ ของตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เป็น Smart Controller นะคะ มาพร้อมกับตัว Smart Key นี่ตัวนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทให้มา พร้อมกับตัวไม้ไอติม สอง อัน แล้วก็มีบาร์โค้ดให้มา ส่วนตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้ในส่วนของตัว Smart Controller ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมี Smart Key ให้มาเช่นเดียวกัน เดี๋ยวดู Smart Key แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ของตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ให้มาเช่นเดียวกันก็จะมีในส่วนของกุญแจรีโมท แล้วก็ไม้ไอติม แล้วก็ตัวบาร์โค้ดค่ะ ในส่วนของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ จุดเติมน้ำมันถังน้ำมันของเขาจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ส่วนตัวคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถังน้ำมันจะอยู่ใต้เบาะค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อน ในส่วนของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ หก ลิตรค่ะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ส่วนคลิก ร้อยยี่สิบห้า นะคะ จุดเติมน้ำมันของเขาจะอยู่ใต้เบาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดใต้เบาะกัน
คลิก ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ในส่วนของถังน้ำมันจะอยู่ใต้เบาะดังนั้นผู้ขับขี่ยังต้องลงจากรถนะคะ เพื่อเปิดใต้เบาะและเปิดฝาถังสำหรับเติมน้ำมัน ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ ห้า ลิตร อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
ส่วนของ U-Box นะคะของคลิกจะเล็กกว่า เล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อันนี้ก็คือ U-Box ของตัวคลิก เขาให้ถ้าวัดปริมาณเป็นลิตรนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ลิตรนะคะ แต่จริงๆแล้วดูแล้วเนี่ยอรรถประโยชน์ในการใช้งานจะน้อยกว่ามากๆนะคะ แต่อาจจะลึก แต่เล็ก ส่วนตัว Lead นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Lead กัน Lead นี่คืออย่างกว้างเลยค่ะตัวนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ลิตร แต่บอกเลยว่าใส่ของได้อย่างจุใจเลยค่ะ ตามคอนเซ็ปต์ของเขา เป็นรถของคนมีของนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนท้ายกันค่ะ มาเริ่มจากในส่วนของบล็อกเครื่องยนต์กันก่อนเลย ตัว Lead ร้อยยี่สิบห้า จะได้เปรียบนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus นะคะ อันนี้เป็น อี เอส พี ที่ปรับขึ้นมาแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นในเรื่องของพละกำลังการลดแรงลดแรงเสียดทานต่างๆเนี่ย ตัว Lead ร้อยยี่สิบห้า ทำออกมาได้ดีนะคะ ส่วนตัวคลิก ร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกัน คลิก ร้อยยี่สิบห้า เครื่องยนต์ที่ให้มานะคะ ยังเป็นแบบ อี เอส พี อยู่ นี่สังเกตดูนะคะ เขาจะไม่มีเครื่องหมายบวกต่อให้ จะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่อัปเดตเท่าตัว Lead ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ส่วนในเรื่องของตัวโช้คอัพหลังทั้งคู่เป็นแบบ monoshock นะคะ นี่ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ เป็นโช้คเดี่ยวด้านหลังเลย ล้อหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะคะ ทั้งของ Lead แล้วก็ตัวคลิก ร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นของ Lead นะคะ อันนี้ก็ระบบห้ามล้อหลังของ Lead ร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ก็จะเป็นดรัมเบรกเช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะคะ ก็เป็นโช้คแบบเดี่ยวเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ต่างกันที่ส่วนของบล็อกเครื่องยนต์ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ แล้วก็ออปชันค่ะ ขนาดของยางหลังของ Lead ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ยางหลังเนี่ยก็จะอยู่ที่ขอบ สิบ นิ้วค่ะ หน้ายางนะคะจะอยู่ที่ ร้อยทับเก้าสิบ อันนี้ก็คือเป็นยางของตัว ไอ อาร์ ซี นะคะ ส่วนล้อหลังของตัวคลิก ร้อยยี่สิบห้า จะเป็นยางขอบ สิบสี่ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังของคลิกนะคะ ใช้ยางขอบเท่ากันนะคะ คือขอบ สิบสี่ แล้วก็ในส่วนของหน้ายางเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบทับเก้าสิบ ค่ะ ส่วนด้านหน้าจะเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ นะคะ ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของขนาดยาง รัศมีของยาง แล้วก็ยี่ห้อยางนะคะ ของคลิก ร้อยยี่สิบห้า จะเป็นยางของ V-Rubber ส่วนตัว Lead ร้อยยี่สิบห้า จะเป็นยางของ ไอ อาร์ ซี ค่ะ อันนี้ในส่วนของไฟท้าย Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ เอาจริงๆถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยมองว่า Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟท้ายสวยกว่าเยอะนะคะ ก็จะมีแบบมิติที่ดูแปลกตานะคะ ดีไซน์ไม่ค่อยเคยเห็น อย่างตัวไฟเลี้ยวของด้านท้ายเนี่ยก็จะเหมือนแบบมุมแมลงเลย ส่วนไฟท้ายเนี่ยก็จะเหมือนท้ายตัว เอ ดี วี ที่เป็นตัว X นะคะ ก็จะให้แบบเวลาเบรกเลยเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ส่วนตัวคลิกนะคะ ไฟท้ายของเขาก็ยังเป็นดีไซน์แหลมๆ ไม่ไม่ไม่ได้ดูแปลกตาเท่าไหร่นะคะ เราเห็นกับดีไซน์เนี้ยค่อนข้างที่จะชินตานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามองในความรู้สึกอาจจะเห็นว่าตัว Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟท้ายดีไซน์ออกมาได้สวยกว่าค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของตัวรถนะคะของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จอดให้เห็นความแตกต่างนะคะ ว่าแบบแบบไหนเป็นสไตล์ที่ใช่สำหรับคุณค่ะ